ก็ในอู
ตัวเองห้าเอานะ
โอ้
มีสิบตัว
โอ้มันก่อยสิบตัวซอยห้า
เออวันนั้นสิบห้าเอง
อู้ วันอังคารซื้อซอยห้าเลยห้าตัวเว้ย
ที่ให้แจ็คใหญ่ๆขึ้นมา
สองไผมักเหมือนเฮาเฮาได้มักกูเมียวนะอีกูก็มัก มักกูเมียวนะที่เพิ่นกินอะไรเงี้ยเฮาเป็นคนดีมเศษผักนะก็แม่อู้เดี๋ยวขึ้นมา
เออ มิดนูนหนับยังไงโย
เอาแปดคิงเนี่ยค่ะ อ่าอันนั้นก็จะเป็นโหนนางบ่เป็นตัวนางเนี่ยกินได้หมดค่ะนะ
ที่ไก่ได้มัน
แต่ว่าเป็นอันนั้นได้เฮาก็บ่เป็นตัวมงนะเฮาก็ลอกเอาใน
อืมการอย่างนั้นนิดนึงนับบ่
เฮาก็ลอกเอาในม่อนๆน่ะนะม่อนเหลืองๆนะ
ไว้จานนี้จาน
มันก็ได้มักนะค่ะมันก็ว่าเหม็น
น้องบ่ฮู้ การถยาปียิบนั่นได้
แต่ว่าบ่มักก็ว่ามันหอมเนาะ
นมบ่ลมนั่นน่ะ
อ๋อหนังนั่นน่ะ
เอาอยู่มา ใช้เสียพักมีหมูเสียมันคือชั่วไหมขึ้นขึ้นโค ขึ้นเอาไข่เปียดเสีย